Yo what's up สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เป็นเช้าวันที่ สี่ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เช้านี้นะคะไม่มีเรียนนะคะ เป็นวันหยุดค่ะ เป็นช่วงเทศกาลเชงเม้ง วันนี้หลีมีนัดนะคะ ไปเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์กับพี่ก้าวค่ะ ซึ่งการเดินทางจากมหาลัยนะคะ ก็ใช้วิธีการไปด้วยรถไฟฟ้าค่ะ นั่งรถมาที่สถานีเจียวทง University นะคะ มาต่อสาย สิบเอ็ด ค่ะ จะมีป้ายเขียนเลยว่าไป Disney Resort ถึงแล้วนะคะ ทะเดมทะเดม มาถึงปุ๊บก็มีจุดถ่ายรูปนะคะ ที่สถานีนี้
แล้ว
ก็เป็นเวลานะคะของว่ารถเนี่ยจะมีถึงกี่โมง จะได้วางแผนกันได้ พอออกจากสถานีมานะคะ ก็ได้ยินเสียงเพลง แบบดิสนีย์ดิสนีย์ นะคะ อีก สิบห้า นาที เก้าโมงก็คือ แปดโมงสี่สิบห้า คนเยอะทุกคนเตรียมพร้อมมาก โคตรเยอะอะแล้วแถวแบบยาวไปนู่นไกลมาก นี่คือแบบว่าเดินจากตรงนี้แล้วทางเข้าอยู่ทางนี้นะ เราต้องเดินไปนู่นอีก แล้วก็อ้อมกลับมาอีกแบบสุดยอดมาก แล้วแบบว่ายังเดินอีกหลายตลบอะ ก่อนมา Disney Resort นะคะ ก็ต้องแบบดาวน์โหลดแอปนะคะ ข้างในเห็นแผนที่หมดเลย
ใช่
บอกอะไรได้บ้างคะข้างใน
ก็บอกว่ามีร้านค้ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเครื่องเล่นอะไร แล้วก็มีคิวตอนนี้
ว้า
ที่ <laughs> ที่มีคนเข้าไปแล้วต่อคิวกันกี่นาที
โอ้โหคิว สามสิบ นาทีแล้วอีกเครื่องนี้
เห็นไหม
โอ้ช็อก
ดีดี
สุดยอด เจ็ดสิบห้านาท
สิบห้านาที
ี เราก็ใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการมาถึงด่านนะคะ เข้าของจริง จุดแรกนะคะ ตรวจสัมภาระ ตรวจกันจริงจัง ค้น คุย แหวก หยิบผ่านจากด่านตรวจมานะคะ ตรงนี้ก็มีตู้ล็อกเกอร์
นี่นี่ถ่ายเหมือนมาทำรีวิวเลย
ใช่ ถึงณจุดนี้นี่ก็คือยังไม่ได้ใช้บัตรนะคะ แสดงว่าตรงนี้คนที่ไม่มีบัตรไม่เข้ามาถ่ายรูปเล่นเดินเล่นได้ พอถึงจุดนี้ก็จะมีประกาศนะคะ ว่าให้เตรียมพวกเอกสารยืนยันตัวตน และนี่คือบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะคะ ที่สามารถได้สัมผัสพาสปอร์ตของเรา
อ้าวเหรอ
ได้แล้วนะคะ ตั๋ว ได้บัตรมาแล้วนะคะทะเดมทะเดม ใครมาลงทะเบียนนะคะ ตอนลงทะเบียนทำหน้าดีๆนะ เพราะว่าแม่งถ่ายรูปไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้นะคะ จากหน้านี้นะคะ พอแตะเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือจะเข้าไปหน้าเนี้ย อันเนี้ยก็คือจะซื้อแพ็กเกจผ่าน Klook นะคะ ก็จะมีแบบว่าคูปองของแถมอะไรต่างๆ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างใต้แล้วกันนะคะ
เข้ากันกับที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาไว้ให้เรายืนตรงนี้แล้วก็เราก็ถ่าย
แสดมแสดม ใช่
ก็คือร้านอาหารร้านขนมในดิสนีย์แลนด์นะครับ แต่ละร้านอ่ะมันก็จะมีมีกิมมิคมี signature จะมีเมนูที่เราซื้อแล้วอ่ะจะได้จะได้ภาชนะเป็นแก้วเป็นถ้วยอ่ะเป็นเป็น
หรอ
souvenir กลับบ้าน อย่างเช่น อันนี้มีเครื่องดื่มพิเศษเห็นปะที่เป็นแก้ว
อ่าแก้ว
แล้วก็เป็นอันนี้เป็นมินนี่
อ๋อ
อ่า
นอกจากขนมแล้วก็มีของเล่นของฝาก ชิ้นใหญ่มาก เออของจริงใหญ่ ในตู้ก็น่ารักนะคะ 饮料 ไว้ดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำมีสองสไตล์นะคะ ระดับดิสนีย์นะคะ ห้องน้ำดี มีกระดาษรองโถ มีทิชชู่ให้ มีพนักงาน อ่างล้างมือนะคะ น้ำเป็นน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีเดตตอลให้กดนะคะ ขอสอบถามประสบการณ์ค่ะ การลืมมือถือในห้องน้ำ
ครับผมก็ลืมมือถือแหละ แต่ว่าพอวิ่งกลับเข้าไปแล้ว
อ่ะฮะ
อ่า ก็มีพนักงานที่เขา จะเข้าไปทำความสะอาดเขาจะเขาเก็บอะไรเก็บไว้ให้
คือสรุปว่าไม่มีอะไรหายได้คืน
ไม่ไม่หายได้คืนได้คืนเขาก็โชว์ว่าเป็นเจ้าของเจอก็จะรวมพวกที่เป็นป่าเขาลำเนาไพร
เออ ถามจริง
อ๋อมีคน
มีพนักงานนะคะ หัวท้ายแล้วก็มีการนับนะคะ แล้วก็สอนพาย อันนี้นะคะก็จะมีบอกเวลานะคะ ว่าอันไหนต่อคิวเท่าไหร่ แต่ว่าก็นั่นแหละเราสามารถดูในแอปได้ เพราะมันจะเห็นพิกัดเลยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ข้างในนี่คือเลื้อยเป็นงูนะคะคิว
หมดแหล่งธรรมชาติ
เออ ขึ้นไปเดินปี หัวเรือสวยมากนะคะ แวะนั่นแวะนี่นะคะ กว่าจะเดินมาถึงที่แรกโว้
อยู่ข้างนอกจะไม่เห็นว่าคิวเยอะแค่ไหน แต่ก็จะแบบเข้ามาขด
เข้ามาข้างในอย่างตรึม
ข้างใน
จากในแอปนะคะ บอกว่ารอคิวชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่ก็เลื้อยไปเลื้อยมาเข้ามาข้างในนะ แน่นทุกอนู อย่างเว้ย เรียบร้อย แล้วก็จะมีรูปโรโชว์แต่ว่าเนี่ยมีลายน้ำ โชว์รูมรถเข็นนะคะ
真希望我们能成为朋友，并且一起做一些有趣的事情。然后，这是一个非常令人开心的王国。
ไอเดียถ่ายรูปสวยนะคะ แสดมแสดมตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Tomorrowland นะคะ ไปค่ะ เก้าสิบ นาที รอคิวมานานแสนนานนะคะ ในที่สุดก็ใกล้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็มีรูปให้ดู ตอนสภาพดีหรือเปล่าวะ พี่เด็ก ยิ้มหรือร้องไห้ มันเร็วมาก ก็เล่นเสร็จออกมาแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ Tron ใช่ไหม
เสียวเสียวแบบ มันเร็วมากมัน นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เออมันเร็วมากแล้วก็แรงมากเพราะว่าเราจะรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงแต่ว่าคนที่ใส่แว่นตาเขาจะมีกล่อง อยู่ในรถที่เรานั่งเนี่ยแหละให้เราเก็บแว่นตาไว้
แต่พอถอดถอดแว่นปุ๊บก็ไม่เห็นอะไรเลย
เออ แต่มันแรงมากจริงกลัวว่าพี่ก้าวแม่งกรี๊ดตลอด <laughs> ขามันก็คือจะมีที่ยันเข่าแล้วก็มือก็คือแบบว่าจะมีแบบที่ให้จับแล้วก็ข้างหลังก็คือมีที่ล็อกหลังเออถ้ายังไงก็มีโอกาสมาต่อคิวนะคะโคตรนาน
ใช่ แล้วก็มีตัวล็อกหลัง ชั่วโมงครึ่ง
<laughs> อันนี้นะคะก็ใช้คูปองนะคะ
จริงจังมากเลยอ่ะ
สุดยอดน่ากินมาก
น่ากินมาก
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยยกมาโชว์หน่อย และนี่นะคะก็คือที่เราสั่งมาของพี่ก้าวนี่เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบแปดใช่ป่ะอันนี้ของเราร้อยแปดหยวน ก็คือจะใช้เป็นคูปองส่วนลดนะคะที่ตอนแรกซื้อบัตรมาจากทูปมันก็จะมีเป็นเซตนะคะ ให้เรามาใช้ส่วนลดเพิ่ม
บัตรเข้าแล้วก็รวมคูปองส่วนลด
ใช่อิ่มหมีพีมันกินกันอร่อย มาแล้วนะคะเสียตังค์ไปอีกหกสิบแปดหยวนนะคะซื้อไอติมแบบถ้วย เรียบร้อยนะคะขายดีมาก
เป็น เราควรไปด้วยกันปะ
Lilo and Stitch ค่ะ
เราควรไปช่องเดียวกัน
ตามธรรมเนียมนะคะจบโชว์แล้วนะคะ ต้องช้อปปิ้ง Tomorrowland สวยมากกลางคืน คนละอารมณ์กับกลางวันเลย สวยงามนะคะตอนนี้คนมารอดูพลุกันแล้วอ่ะ ยังไม่ทุ่มเลย ไม่รู้จะเล่นอะไรก็มาดูของขวัญของฝาก แพนโดร่าก็มานะคะสวยเชียว น่ารัก สวยๆแบบนี้นะคะอันละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหยวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูณห้า ตอนนี้นะคะก็ใกล้ๆสองทุ่มนะคะมารอค่ะรอดูพลุ จบแล้วนะคะ ของรอบสองทุ่ม จบแล้วนะคะดิสนีย์แลนด์วันนี้ ไปค่ะกลับบ้านกัน